ครับขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลดิสบอลซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม ที่ตามแหกแหวกแต่ HW ทุกคนนะครับ ก็นี่มาอยู่กับช่อง Wutzy Story นะครับผม ก็นี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับผมว่า คอนเทนต์นี้ก็จะมีเนื้อหาที่ชื่อว่า ฟีโน่ปี 2006 ยังน่าเล่นอยู่ไหม นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วมาเข้าเรื่องกันเลยครับ โอเคนะครับผม ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นคือช่อง PI Bank Story นะครับผมเจ้า iBank Story จะทำเกี่ยวกับรถหรือว่ายานพาหนะนะครับผมจักรยานยนต์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ แก มีโปรโมชั่นนะครับผมแจกสติกเกอร์นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้สติกเกอร์นะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามและก็กดกระดิ่งช่องแกด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจ iBank Story ด้วยนะครับผม ครับผมช่วงนี้แกก็แจกสติกเกอร์นะครับผมใครอยากได้ทักไปเลยครับผมที่เพจ iBank Story นะครับ มันมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างสิ่งที่น่าสนใจคือหนึ่งเป็นรถสกูตเตอร์สายพานนะครับผมเราไม่ต้อง ใส่เกียร์ไม่ต้องใช้เกียร์หรือว่ายังไงนะครับผมเรามีแค่ เท้านะครับผมเรามีแค่เท้า วางไว้นะผมมันเป็นแบบ คือมันจะเป็นรถที่ผ่อนคลายอะครับเอาง่ายๆนี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจหนึ่งนะครับผมและสองนะครับผม ก็คือ เป็นรถแม่บ้านใช้งานสะดวกนะครับผมใช้แบบไปเหมาะกับขับในเมืองอะไรประมาณนี้รถเอาไว้ไปตลาดนะครับผมไว้ไป ซื้อของนู่นของนี่ที่ตลาดนะครับผม ออกทริปก็ได้ฮะเดินทางไกลก็ได้นะครับ คือมันก็เป็นรถที่ดีอะครับ แต่ถ้าถามว่าข้อเสียของเจ้าน้องโน่ปี 2006 เนี่ยคือเอาง่ายๆเลยน้องโน่รุ่นน้องโน่ตัวเก่านะครับผม น้องโน่รุ่นแรกก็ได้จะได้เรียกง่ายหน่อย ถ้าตัวเก่ามันก็ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันตัวใหม่เขาเรียกว่าสกูปปี้หมดแล้วแต่ว่าบางคนเขาเรียกผิดเขาเรียกว่า ฟีโน่อยู่นะครับผมผมก็จะเรียกว่าฟีโน่รุ่นแรกเลยนะครับผม สำหรับฟีโน่รุ่นแรกนะผมข้อเสียของมันก็คือหนึ่งจะกินน้ำมันนะครับผมหนึ่งกินน้ำมัน นะครับน่าจะขับไปได้สัก19 โลนะครับน้ำมันหมดพอดีถ้าเต็มถังนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมยังไม่ทันได้ลองวัดอัตรากินน้ำมันของเจ้าน้องโน่ของผมนะครับ อีกข้อเสียหนึ่งคือต้องรีบเปลี่ยนน้ำมันไปเร็วๆหน่อยนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันนี่คือผมว่าทุกรุ่นต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละทุก 3,000 โล 5,000 โล 10,000 โล 30,000 โล 50,000 โลนะประมาณเนี้ย ก็เหมือนบิ๊กไบค์ไปเช็คระยะที่ศูนย์นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ผมจะมองหลังทำไมวะเนี่ยในเมื่อเรามีกระจกปลายแฮนด์มาแล้วนะครับผม โอเคครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะฮะ ข้อเสียอาจจะมีแบบเครื่องร้อนไวนะผมเนี่ย แบบถ้าเราใช้ขับไปสักประมาณ10 15หรือว่า20 30นาที1ชั่วโมงประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าออกทริปเดินทางไกลนะ1ชั่วโมงอ่ะ ก็เครื่องก็อาจจะร้อนๆหน่อย คือเครื่องร้อนนี่เป็นทุกรุ่นอยู่แล้วล่ะฮะมันต้องเป็นทุกรุ่นอยู่แล้ว แต่ว่าฟีโน่ก็คือว่ามันจะร้อนขึ้นมาอีกนะครับ ร้อนแบบไหน ขนาดเราวางเท้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมเท้าอยู่ที่นี่ยังร้อนเลยนะอยู่ข้างๆยังร้อน อยู่ตรงนี้ยังร้อนนะผม แล้วทีนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือฟีโน่จะชอบกินแบตนะผมคือเราต้องมีแบบดูแลให้ดีๆหน่อยครับผมฟีโน่ อย่างเช่นเปลี่ยนถ่านอะไรนะถ่านไดสตาร์ทนะผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะใช้ได้นานเท่าไหร่ ผมว่าใช้ได้นานแหละ คือรถใช้มา 5-6 ปีแล้วผมมาซ่อมขี่ได้1 ปีนะผมก็คือใช้ไปได้นานเลยนะ แต่ไอ้ที่มันสตาร์ทไม่ติดก็คือ มัน ที่สตาร์ทไม่ติดก็คือปลั๊กหลวมนะผมให้ช่างเช็คให้แล้วนะ ผมให้พี่ตีเช็คให้แล้ว นะครับ ก็ใช้ได้ปกติครับผม อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ ฟีโน่เป็นรถที่ขับง่ายขับสบายนะครับ ขับง่ายขับสบายตรงไหนคือเราแบบ ใช้แค่มือบิดไปเฉยๆนะครับผมแค่นี้รถก็ ใช้แค่มือบิดแล้วก็เท้าไม่ต้องใส่เกียร์ให้ยุ่งยากนะครับผม เวลาออกตัวเขาจะเป็นออกตัวแบบนิ่มๆนะครับผมออกตัวนิ่มๆ ช่วงกำลังจะมาในรอบกลางนะครับผมส่วนรอบไปจะอยู่คงที่นะครับผมไม่ห้อยนะครับผม แต่ถ้าใครอยากเพิ่มความเร็วได้อีกก็ไปไล่เมตรนะครับผมไล่เมตรกับชุดชามใหม่นะฮะ เยี่ยมเลยครับ R15 โอ้ยอยากทักจังเลยทำไมมันไม่กล้าทักวะ <laughs> โอเคฮะ คำตอบสุดท้าย รถ สำหรับใครที่อยากขับฟีโน่ตามผมนะครับก็สามารถขับได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถแม่รถป้ารถยายรถปู่รถตาอะไรของคุณก็ซื้อมาขับได้นะครับผมซื้อในเฟซมือสองก็ได้ฮะเพราะว่าช่วงนี้กำลัง เขาขายถูกกันอยู่นะครับผม ถ้าเลือกจะซื้อรถก็ให้เลือกรถดีๆเอาให้เลือกรถที่มีเล่มนะครับผมไม่ใช่ว่าเลือกรถที่ไม่มีเล่มนะครับผม เผื่อเราไปทำ ใบขับขี่ไปต่อพรบรถเข้าด่านเขาเรียกตรวจอะไรประมาณนี้นะครับมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผมจะได้ถูกกฎหมายจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับเยอะด้วยนะครับ แค่นี้แหละ ให้เลือกรถที่ถูกกฎหมายนะครับผมเช่นมีเล่มมีพรบมีอะไรนะครับ เผื่อกันเอากันตำรวจอะเอาไว้ออกทริปด้วยแหละ ที่สำคัญไม่ใช่แค่ใบขับขี่หรือไม่ใช่แค่ใบเล่มทะเบียนรถอย่างเดียวนะครับผมคือรถต้องถูกกฎหมายด้วยครับผมไปใส่กระจกแล้วก็ใส่ ป้ายทะเบียนรถนะครับผม ส่วนท่อดังไม่แนะนำให้ใส่นะครับผมถ้าเกิดว่าจะใส่ก็แนะนำให้เป็นท่อผ่าหมกดีสุดนะ ท่อผ่าหมกดีสุดแล้วนะครับผมท่อผ่าหมก ก็คือเสียงมันจะเงียบๆเบาๆนะ โอ้ยขอแซงไปก่อน ผ่านตลาดไปก่อนนะ ขออนุญาตแซงนะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ Wutzy Story อย่างผมด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการวาร์ปเฟซผมนะผมจะวางไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะไปแปะไว้ที่นั่นนะฮะสำหรับใครที่ต้องการนะครับผม สามารถทักมาคุยได้นะครับผม พอดีเหงา <laughs> บอกได้เลยคำเดียวเหงา โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วฮะบ๊ายบายฮะ เฮ้ยหมาน้อย โอ้น้อง โอ้ รถจะชนไหมเนี่ย